สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนจ้าวันนี้ มารีวิวนิดนึงนะคะ วันนี้ไปไหนมาคะดิฉันเดินไปซื้อของที่เพนนีนะคะ ทุกคน นี่ก็คือแบบโบชัวเหมือนบ้านเรานะคะ ทุกคน เพนนี günstig นี่นะคะเขาจะมี โบชัวเนี่ยมาหย่อนที่ตู้ ไปรษณีย์ทุกทุกอาทิตย์เลยนะคะเขาก็จะกำหนดว่าวันไหน มีอะไรลดราคาบ้างอาทิตย์นี้มีอะไรลดบ้างนะคะ ดิฉันก็ดูนี่นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ น่องไก่อันนี้นะคะ ทุกคน Hähnchenschenkel นี่นะคะน่องไก่นี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สองกิโล โอ้โหทุกคนจ๋าดิฉันหิ้วมานี่นะคะสองกิโลห้าจุดเก้าแปดนะคะ ทุกคน ห้าจุดเก้าแปด ห้ายูโรเก้าสิบแปดเซนต์นั่นเองนะคะแล้วก็มีลดราคาพริกปาปริก้าเอยนะคะ ทุกคนแล้วก็ ในโบชัวก็จะบอกว่าอาทิตย์นี้อะไรลดราคาบ้างนะคะ ทุกคนนี่นะก็จะบอกให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆที่เยอรมันจะเป็น อ่าลดราคาตามห้างต่างๆ แต่ละวันก็จะกำหนดไว้วัน Montag bis Samstag อะไรอย่างนี้นะคะคนเราก็จะไปซื้อในช่วงที่เขาลดราคา แล้วก็ คนก็จะไปซื้อเยอะของก็จะขายดีมากนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ดิฉันได้อะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนนี่สลัดนะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่านี่นะคะ Action เนี่ยนะคะลดเนี่ยหนึ่งจุดหนึ่งเก้านะคะ ทุกคน นี้ให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆนะคะ คือ ดิฉันก็ เดินไปคิดว่าจะซื้อนิดหน่อยนะคะ นี่ดิฉันก็มีอันนี้มาด้วยนี่ทุกคนขาได้ เนื้อนี่นะคะ คนเนื้อแบบอย่างดีนะคะหนึ่งกิโลด้วยนะคะ นี่แปดจุด แปดยูโรแปดสิบแปดเซนต์นะคะ ที่จริงของลดเยอะมากแต่ว่าโอ้โหดิฉันหิ้วแบบ หิ้วมาไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ทุกคน ชวนคุณลุงนะบอกคุณลุงไปซื้อของคุณลุงก็เลิกงานมาคุณลุงเหนื่อยนะคะ คุณลุงก็นอนพักนะคะ ทุกคนแล้วดิฉันก็ บอกว่าเดี๋ยวดิฉันจะขับรถไปเองก็ได้ใกล้ๆเองคุณลุงบอกเออที่จอดฉันดีแล้วนะคะ คุณลุงไม่กล้าเสี่ยงให้ดิฉันขับเพราะว่ารถของคุณลุงนะ ทำประกันนะคะที่นี่นะทำประกันเฉพาะคุณลุงขับคนเดียวนะคะ เรื่องราคาประกันก็จะจ่ายน้อยลงใช่ไหมคะเพราะเช็คดูแล้วดิฉันอะ ถ้าขับอะไรก็ขับได้แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยค่ะอุบัติเหตุนะคะ ประกันเขาไม่รับผิดชอบนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วันนี้จ่ายไปห้าสิบเอ็ดยูโรห้าสิบสามนะคะ ทุกคนเราก็ได้อะไรมาบ้าง ดิฉันหิ้วขึ้นเขามาทุกคนจ้า <laughs> นี่ทุกคน หนักมากเลยนะคะแต่ว่าดิฉันก็สามารถหิ้วมาได้เพราะว่า มีลดราคาด้วยแล้วของที่เราชอบใช่ไหมคะทุกคน นี่ทุกคนค่ะพริกปาปริก้านี่ทุกคนค่ะนี่ ปาปริก้านี่เราก็ต้องเอามาติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะทำได้หลายเมนูเลยนะคะ เป็นผัดหรือทานสดอะไรก็ได้ทุกคนค่ะปาปริก้านะคะแล้วก็อะไรอีกคะ ขนมปังนี่ค่ะทุกคนหนึ่งนะคะ เป็นแบบธัญพืชทุกคนคะ ดูเร็วๆเลยนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะนี่สลัดนะคะทุกคนดิฉันก็ได้สลัดมาด้วย <laughs> มาดูว่าดิฉันแบกขึ้นเขามาได้อย่างไรกันนะคะ เพราะว่าดิฉัน นี่ทุกคนจ๋าต้นหอม ดิฉันแบกขึ้นเขาทั้งหิ้วทั้งแบกนะคะหยุดพักสามรอบนะคะโอ้โหดิฉันได้สบู่นี่มาด้วยค่ะทุกคนเป็นสบู่แบบ อ่าว่านหางจระเข้แบบธรรมชาติเลยนะคะเอามาไว้ล้างหน้านะคะทุกคน ฉันก็ได้นี่มาด้วยค่ะทุกคนนี่นี่นะคะ เหมือนแบบเป็นอ่าพวกบาโลน่าอะไรนะคะทุกคน ได้มาหลายแบบนะคะ นี่ด้วยแบบรวมนะคะทุกคน มีทั้งแบบแบบลดด้วยแล้วก็แบบไม่ลดราคานะคะฉันเห็นอะไรน่ากินดิฉันก็ซื้อมาทุกคน เดี๋ยวจะมาทาน กับเพื่อนๆนะคะอันนี้วุ้นเส้นทุกคนค่ะวุ้นเส้น เอามาไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะดิฉันเจอกุ้งด้วยกุ้งที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะคะแพ็คหนึ่งประมาณ คิดว่าประมาณประมาณไม่เกินห้ายูโรนะคะ โอเคแล้วก็นี่สลัดทุกคนคะสลัดก็ได้มาด้วย เฟล fresh สลัดเนี่ยทุกคนยังไม่เคยซื้อมานี่ค่ะวันนี้ก็เลยซื้อมานะคะทุกคนเพราะว่า ต้องมีผักสลัดติดตู้ไว้ตลอดกีวี สามลูกหนึ่งยูโรนะคะทุกคนพลาสติกมันหลุดลุ่ย ทุกคนจ้า โอ้นี่ครั้งแรกที่ฉัน ซื้อนี่มาทานนะคะนี่คือครั้งแรกนะคะทุกคนหน่อไม้ฝรั่งเป็นแบบ กระป๋องแบบนี้เป็นแบบโหลนะคะนี่เราสามารถทานกับพวก บอโลน่าอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะทุกคนโดยที่แบบไม่ต้องมาต้มมาอะไรเลยนะคะนี่ค่ะหนึ่งนะคะ นี่คือครั้งแรกที่ซื้อแล้วก็หนักมากทุกคนจ้า คือถ้าไปกับคุณลุงคุณลุงจะไม่ซื้อของกระป๋องอะไรพวกนี้นะคะแต่ดิฉันก็อยากเอามา ทานกับเพื่อนๆนะคะว่าเป็นยังไงทุกคน กล้วย หนักมาก นี่ทุกคนจ๋านี่คือเป้หนึ่งนะนี่โอ้โหนี่เป้หนึ่งเป้หนึ่งผ่านไปค่ะ ทุกคนเป้หนึ่งผ่านไป เต็มโต๊ะแล้วนะทุกคนโอ้โหดิฉันหอบหิ้วมา ปวดขาเล็กน้อยนะคะ ดิฉันแบบเข่าไม่ค่อยดีแต่ก็เอามาได้นะทุกคนโอ้โหมาดู กระเป๋านี้ เบอร์ลินนี่ทุกคนจ๋าโอ้โห ออกมาแบบนี้ทุกคน หิ้วขึ้นเขามาทุกคนจ๋า โอ้โห เพื่อความอร่อยนะคะ ดิฉันสู้ตายนะคะ เพื่ออาหารนี่สู้ตายค่ะ อันนี้ Nudeln เป็นพาสต้าเส้นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ดิฉันชอบทานเส้นแบนแบบนี้มากเลย คุณลุงก็ไม่ซื้อนะคะ ไปบอกให้แกซื้อแกก็ไม่ค่อยชอบซื้อแกซื้อแบบเส้นแบบอื่นแบบนี้ อร่อยทานกับสเต็กอย่างนี้เลยนะคะ ดิฉันชอบทานนะคะ ก็เลย ดิฉันหอบหิ้วมาเองนะคะ นี่ขนมปังอ่ะ Kuchen เป็น Kuchen แบบเบอร์ลินอ่ะ Pfannkuchen นี่ทุกคนค่ะเป็น original ของเบอร์ลินนะคะ นี่จะมีไส้แบบเป็นอ่าแยม Marmelade ต่างๆ ค่ะ นี่คือ Pfannkuchen กำเนิดเกิดขึ้นมาจากเมืองเบอร์ลินนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ คุณลุงจะทานกับกาแฟ ดิฉันก็ได้พริกนี่มาด้วยนะคะ พริกดองทุกคนนี่ คิดว่าสามโหลนี่ดิฉันก็หนักแล้วดิฉันก็เอามาได้อีกนี่ เห็ดนะคะ ทุกคนแชมปิญญองนะเขาเรียกว่าแชมปิญญองนะคะทุกคนนี่แชมปิญญองกระป๋องหนึ่งทุกคนสามอันนี้ก็หนักแล้วนะสามอันนี้ก็หนักแล้วทุกคนจ๋าวิ่งดิฉันได้กะทิมาอีก นี่นะคะโอ้โหดิฉันได้อยากจะขับรถไปซื้อเองเลยนะคะ ทุกคน เป็นไปได้ดิฉันเลยอยากจะขับรถไปซื้อเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าโอ้โหดิฉันชอบซื้อของมาตุนไว้บ้างไข่เบอร์ L นี่ทุกคนเบอร์ L ลูกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เบอร์ M มันจะลูกเล็กๆดิฉันก็เลยเอาเบอร์ L มานะคะ ทุกคน ก็ไม่ถึงเท่าไหร่เองค่ะทุกคนไม่ถึงสามยูโรนะ โอเคไข่นะคะ แล้วก็ผักกาดนี่ค่ะทุกคน Sauerkraut แบบนี้นะคะ สามารถทานได้เลยด้วยนะคะ นี่ เราจะทานคู่กับพวกเอ่อบาโลน่าอะไรพวกนี้ได้เลยเห็นไหมคะนี่ทุกคนจ๋าไม่ต้องเคาะก็ได้เห็นไหมแบบมีสมุนไพรเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ได้อะไรอีก ทุกคนนี่ Heringsfilet in Tomatensauce นี่ทุกคนค่ะ Hering อยู่ในซอสมะเขือเทศเอามาสองแบบ เก้าสิบเก้า เซนต์อันนี้อันนี้แบบเหมือนจะแพงกว่านิดหน่อยนะคะหนึ่งยูโรกับนิดหน่อยนะคะ แพงกว่าประมาณหนึ่งยูโรสิบเก้าหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค อุ่น วิ่งนี่ทุกคน Wiener Würstchen Wiener Würstchen แบบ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 ยาวทุกคนคะนี่ Wiener Würstchen เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สิบคูณเจ็ดสิบทุกคนนี่ โอ้โห ดู ยาวแบบนี้นะคะ ทุกคนยาว ใหญ่ๆ ยาวๆ <laughs> ทุกคนจ้ามาถึงเยอรมันเราก็ต้องชิมให้ได้ทุกอย่างนะคะเนาะทุกคนโอ้โหไม่ใช่จะมากินแต่ไอของเดิมๆนะไม่เอานะคะทุกคนจ๋านี่วันนี้ได้อะไรอีก Rinder Schmor Rinderschmor Braten Rinderschmorbraten เนื้อวัวแบบ เนื้อวัวแบบเป็นเนื้อวัวอ่ะไม่ใช่วัวแก่ทุกคนเนี่ยค่ะหนึ่งกิโลค่ะดิฉันแบกขึ้นเขามานะจ๊ะเออแล้วมาทำเมนูกันโอ้โหอันนี้ อันนี้ น่องไก่ ห้ายูโรเก้าสิบแปดทุกคน นี่สองกิโล ทุกคนจ้า ความสามารถดิฉัน โอ้โหดู ทุกคนจ๋าเรียบร้อยโรงเรียนจีนเดียว <laughs> จ่ายไปห้าสิบยูโรค่ะนี่คือของที่เรา หอบหิ้วมาจากทุกคน โอเค โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็จะขอเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ติดตามรับชมค่ะทุกคนเนี่ยของทั้งหมดที่ดิฉันหอบหิ้วขึ้นภูเขามา <laughs> คุณสามีบอกโอ้โห เอามาได้ยังไงเอามาได้นะคะทุกคนเพราะว่าอะไรคะรอคุณลุงดิฉันก็ไม่ได้ทานนะคะทุกคนคุณลุงนอนนะคะโอเคจ้าทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย Auf Wiedersehen Tschüssi.